สวัสดีค่ะ Toyota Vios นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะ ตัว S เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถยนต์ปี 03 ค่ะ เครื่องสมบูรณ์ดีนะคะ เกียร์ดีช่วงล่างดี แอร์เย็นค่ะ พร้อมใช้เลยนะคะ ราคา 89,000 บาทค่ะทุกท่าน มีดิสเบรก 4 ล้อนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้า กุญแจรีโมท ภายในก็สวยๆค่ะ สวยแบบสะอาดเลยนะคะ ล้อแม็กยางดีค่ะทั้ง 4 เส้น พร้อมใช้งานวิ่งทางไกลได้สบาย ภาษีพรบปี 66 เล่มพร้อมโอน ราคาเพียง 89,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไปใช้งานกันแดดกันฝนกันได้สบายๆนะคะ พร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะคันนี้ สนใจติดต่อผู้ขายได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ จะนัดดูรถก่อนหรือว่าจะขอข้อมูลเพิ่มเติมประกอบการตัดสินใจก่อนออกเดินทางก็สามารถคุยกันได้โดยตรงเช่นกันนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินเพียงพามาชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เจ้าของรถไม่ใช่ผู้ขายนะคะ วันนี้ก็ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ